สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทโหสิอายังโคภควาสกเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันโนนามยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาติ อาตโคตาเทวตาสยถาปินามาภราวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสารยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมาสมยังทกิตาเยวะ อาปาราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาเส ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารทิวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาเส เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโรกาธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมาหังสาปิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา ภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิดาวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตังหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิติยิสามิคิราหิรุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากาปิรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเอสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนัง ปโยนังสตสหัสสังยาคานังปเยรุปัสสติกุมพิโรราชาไคโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสะสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสะสติกุมพัทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสติงอาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังอุตรังจาทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปัคโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาทังสุวาเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภุวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปุโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจัปอนาโทโอปมันเย ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิกโคเจวะติมพโรสุริยวาชสาอิเตตัญเยจราธาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภสานาคาเวสราสหตจกากัมภราสตราอาคูปายคาสายาติพิยามุนาทตารัฐจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสารันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายาธาเตวนมาชาปตาติตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานมาสิสุปันนโตเกมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตถวายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตา ปาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธนเวคัสสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาปริงเสนังราหุภัตตามุปาขมุงสมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัฏฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวานุนาเทวาโสโมจยาสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจัตุเวหมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุราคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุราคิตานาคตานิปุราคิตวาอาคูมันทาวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชรามคีสิกขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยารุจิระอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานามนุสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนตาเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหะอรุณาอาคูเวคานาสาสหโทโอทาตะไคหาปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาราคจามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยดิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโจตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานาตวันนิโนนามันนวาเยนะอาคันชุงเยจันเยชติสาสหะปวุฒชาติมาคีรังโอคตินามานาสวังทะเคโมฆาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามามาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะภามมาโรกานังมหาภามมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสธาอิสราอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินทิเทเวสพัมหามเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถากันหาตาพันธถาราเคนะพันนามัตโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจสรังกตวานเพระวังยาธาปวุสโกเมโคทานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานัจจคุมาตตัวมันตเยสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิจานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกะรงสุตวาพุทธัสสะสนังวิตาระเคหิปะกัมมงเนสังโลมาปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต